สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ไม่นิ่งนอนใจ สอบรวมไทยสร้างชาติ จัดอีเวนต์เปิดตัวประยุทธ์ ชี้ต้องยึดกรอบกฎหมาย เมื่อ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผย กรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกกต.เตรียมนำหลักฐาน การกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งของพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้กกต.ดำเนินการตรวจสอบว่า ช่วงนี้มีพรรคการเมืองหลายพรรคจัดกิจกรรมประชุมใหญ่ เปิดแถลงนโยบายการเลือกตั้ง จัดอบรมพัฒนาศักยภาพผู้สมัครรับเลือกตั้งสส จัดประชุมตัวแทนประจำจังหวัด และจัดประชุมสาขาพรรค โดยทุกกิจกรรมนั้นที่แต่ละพรรคการเมืองดำเนินการ เมื่อแจ้งเข้ามาทางกกต.แต่ละจังหวัดจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปร่วมสังเกตการณ์ทุกครั้ง เพื่อเก็บรายละเอียดของการจัดงาน และมติของผลการประชุม เพื่อนำไปเป็นข้อมูลที่ได้รวบรวมเป็นรายงานเสนอให้เลขาธิการกกต.ได้รับทราบ ส่วนกรณีที่มีการระบุว่าการจัดงานของพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อ เก้า มกราคมที่ผ่านมา มีการจัดรถบัส รถตู้ ขนคนมาร่วมงานเพื่อฟังปราศัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมทั้งมีการจัดเลี้ยง แจกสิ่งของต่างๆ อาทิเช่น เสื้อ หมวก ธง น้ำดื่ม ยืนยันว่าฝ่ายกฎหมายของกกต.จังหวัด พนักงานสืบสวน สายข่าวที่เกี่ยวข้อง ต้องดำเนินการตรวจสอบอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ใดแจ้งหรือร้องคัดค้านเข้ามา ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนั้น ต้องตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงด้วยความละเอียดรอบคอบ เป็นไปตามกรอบของกฎหมาย โดยไม่ได้นิ่งนอนใจ ยืนยันว่าต้องดำเนินการตรวจสอบหมด ไม่มีละเว้น หากผลออกมาเป็นเช่นไร จะแจ้งให้เลขาธิการกกต.รับทราบตามขั้นตอนอยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุยังไม่ถก กกต.วางไทม์ไลน์เลือกตั้ง ชี้สภาล่มบ่อย แค่เทคนิคคว่ำกฎหมาย เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงรัฐบาลหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อวางไทม์ไลน์การเลือกตั้งแล้วหรือยังว่ายังไม่มีเพราะมีเงื่อนไขอยู่ สาม อย่างก็คือ ยุบสภาก่อนหมดสมัยประชุม ยุบสภาหลังปิดสมัยประชุม และไม่ยุบสภาปล่อยให้สภาหมดวาระในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม โดยทั้งสามอย่างจะมีวิธีการที่แตกต่างกัน จึงยังไม่รู้จะเชิญกกต.มาหารืออย่างไร วันนี้ที่กกต.วางไทม์ไลน์ไว้ก็คือ รัฐบาลอยู่ครบวาระ อย่างไรก็ตามหากรู้แนวทางชัดเจนจะเชิญกกต.มาหารือทันทีแต่ยังหารือตอนนี้ไม่ได้ยืนยันว่า ดำเนินการทันส่วนเรื่องของงบประมาณนั้นตนได้สอบถามกกต.ไปแล้วคาดว่าจะใช้ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทซึ่งกกต.มีงบประมาณที่เหลือจากปีก่อนๆและรัฐบาลเพิ่มไปอีกจำนวนหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาลมองอย่างไร กรณีที่ประชุมสภาวันนี้ล่มอีกครั้งนายวิษณุกล่าวว่า ไม่รู้จะมองอย่างไรเพราะสภาล่มมีทั้งล่มโดยตั้งใจซึ่งเป็นเทคนิคการเมืองที่ไม่อยากให้กฎหมายผ่านกับล่มโดยไม่ตั้งใจที่สสบางคนนั้นติดธุระและคิดว่าสสคนอื่นมากัน ต่างคนต่างนึกเลยไม่ครบองค์ประชุมความคืบหน้าล่าสุดโรมบอกแปลกๆรัฐบาลให้เวลาฝ่ายค้านเตรียมตัวอภิปรายเป็นพิเศษหวั่นชิงยุบสภาหนี สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีกระแสข่าวการยุบสภาก่อนการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง นายรังสิมันต์ยังกล่าวอีกว่าตนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องแปลกที่การอภิปรายในครั้งนี้รัฐบาลจะให้เวลาฝ่ายค้านได้เตรียมตัวมากเป็นพิเศษทั้งที่การอภิปรายที่ผ่านๆมารัฐบาลจะพยายามทำให้ฝ่ายค้านมีเวลาในการเตรียมตัวน้อยที่สุดเพื่อที่การอภิปรายจะออกมาไม่มีคุณภาพมากแต่รอบนี้กลายเป็นว่าฝ่ายค้าน มีเวลา ถึงเดือนกว่าในการเตรียมตัวซึ่งแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลอาจจะไม่ได้กังวลกับการอภิปรายทั่วไปในครั้งนี้เท่าไหร่นัก อาจจะมองได้ว่าเป็นเพราะรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่เพิ่งเปิดตัวเข้าพรรคการเมืองใหม่กำลังให้ความสนใจกับการสร้างตัวตนทางการเมืองจนไม่ได้สนใจกับปัญหาอื่นๆโดยเฉพาะเรื่องของปากท้องของประชาชนขณะเดียวกัน งานในความรับผิดชอบหลายๆอย่างของพลเอกประยุทธ์โดยเฉพาะ งานตำรวจก็ทำได้เลวร้าย เห็นได้จากการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาแต่พลเอกประยุทธ์กลับดูไม่ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้ แต่กำลังให้ความสำคัญกับเรื่องเดียวเท่านั้นคือจะทำอย่างไรให้ตัวเองสืบทอดอำนาจ จึงไม่แปลกที่จะมีการเกิดกระแสข่าวลือขึ้นมาหนาหูในช่วงนี้ว่าจะเกิดการยุบสภาเพื่อหนีการซักฟอกของฝ่ายค้านก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลยอมรับโดยปริยายว่าข้อกล่าวหาต่างๆนั้นเป็นเรื่องจริงขอฝากไปถึงรัฐบาลว่าหากมั่นใจว่าไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตและการบริหารประเทศที่ทำให้เกิดความเสียหายนั้นรัฐบาลไม่มีความจำเป็นที่ต้องกลัวการซักฟอกหากไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหาควรจะใช้เวทีสภาในการอภิปรายตัวเองกับประชาชน ยิ่งเป็นการอภิปรายที่ไม่มีการลงมติ สุดท้ายแล้วประชาชนจะเป็นคนลงมติเองนะ ได้แต่หวังว่าพลเอกประยุทธ์จะมีความกล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับพวกเรา ความคืบหน้าล่าสุด สววันชัยลั่น พารัฐบาลลงนรกแน่ วันชัยเตือน สวอย่าฝืนกระแสโหวตผู้นำ จับตาภูมิใจไทยเสียบนายก สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภากล่าวว่า การจุดประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งห้าแปด เรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีมากกว่า แปด ปี เป็นการตีปาหน้าไซเพื่อดิสเครดิตสวของบางพรรคให้ตัวเองดูดี เรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนศึกษาของคณะกรรมาธิการ การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภาที่ศึกษาในหลายประเด็นตามปกติ ทั้งเรื่องที่มาของสส ที่มาสว ที่มานายกรัฐมนตรีไม่ได้เจาะจงแก้ไขมาตรา หนึ่งห้าแปด เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี ยังไม่มีการเสนอแก้ไขประเด็นนี้ แต่ปรึกษาหารือในชั้นกรรมาธิการจริง ส่วนกระบวนการแก้ไขไม่แน่ใจเมื่อหมดวาระ สวชุดนี้ก็จะแก้สำเร็จหรือไม่ การแก้เรื่องนี้น่ะให้สำเร็จจริงๆ คิดว่าทำปฏิวัติยังง่ายกว่า เอามาเสนอพูดคุยได้ แต่การผลักดันแก้ไขจริงๆ ถ้าสสไม่เอาด้วยก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ยืนยันไม่มีผู้มีอำนาจคนใดส่งสัญญาณแก้ไขมาตรา หนึ่งห้าแปด แม้แต่ในสวด้วยกันก็ไม่มีใครผลักดัน จะหาเรื่องเข้าตัวทำไม เพราะไม่มีทางสำเร็จ คนที่ผลักดันให้มันสำเร็จก็คือสสต้องผลักดัน ส่วนการเลือกนายกครั้งต่อไปของสวไม่เหมือนเดิมแน่นอน เพราะความสำนึกลึกๆรู้ว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะอยู่ได้ด้วยสส เสียงสวจะเทให้คนที่เสียงเกินกึ่งหนึ่ง ถ้าเอาเสียงข้างน้อยเป็นรัฐบาลเท่ากับพารัฐบาลชุดนั้นลงนรก ไม่มีเหตุผลจะไปสวนมติกระแสความต้องการของประชาชน แม้ สองร้อยห้าสิบ เสียงอาจไม่เทไปทั้งหมด แต่เสียงส่วนใหญ่จะเทไปทางนั้น นายวันชัยกล่าวนายวันชัยยังกล่าวถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ว่า บางคนที่คิดไม่ถึงอาจมีสิทธิ์ เพราะไม่แน่ใจว่าซีกอำนาจเดิมจะรวมได้ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงหรือไม่ ถ้ารวมได้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ยังมีสิทธิ์ แต่ดูจากสถานการณ์ที่แตกเป็นสองซีก ไม่มั่นใจว่าซีกเดิมจะรวมได้ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง อาจจะมีการจับขั้วใหม่ของพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ ถ้ารวมกันได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง อาจเป็นรัฐบาลได้ ดูจากบุคลิกของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้ว ไปได้ทุกกลุ่มทุกฝ่าย ดังนั้นคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี อาจเป็นพรรคอื่นที่เคยไม่จัดตั้งรัฐบาลมาก่อน ไม่ใช่ทั้งจากพลังประชารัฐหรือเพื่อไทย อาจเป็นพรรคกลางๆ และคนคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นได้ อย่าไปประมาทพรรคภูมิใจไทย ถ้าซีกเดิม รวมเสียงได้ไม่ถึง จะต้องประนอมอำนาจร่วมกันตั้งรัฐบาล ลำพังพรรคเพื่อไทยที่เอาบางคนขึ้นมาโชว์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง จึงต้องประนอมกับพรรคภูมิใจไทย พลังประชารัฐ ตกลงกันให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ นายวันชัยกล่าวว่า ส่วนการหาเสียงของพรรคต่างๆ ขอให้แข่งขันกันอย่างเสมอภาค ไม่ใช้อำนาจ อิทธิพล กำลังเงินเป็นตัวกำหนด จากการติดตามข่าวของกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง เพื่อให้การเลือกตั้งสุจริต และการใช้อำนาจที่มีธรรมาภิบาล ยอมรับว่าตลอด แปด ปีล้มเหลว ไม่สามารถปฏิรูปการเลือกตั้งให้สุจริตได้